สวัสดีค่ะ วันเกิด 34 ปีของพิมนะคะ ไม่อยากพูดตัวเลขเลย แต่มันก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆเลย นอกเหนือจากคนรอบตัวนะคะ ที่เป็นเพื่อนครอบครัวที่สนิทกันที่อวยพรวันเกิดให้เป็นปกติประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆแฟนเพจแล้วก็ subscriber ของทาง Facebook นะคะ ที่แบบว่า Happy Birthday พิมเข้ามาด้วย โอ้ พิเศษมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีของขวัญด้วยนะคะ ที่หลายๆคนให้มาจุดๆๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาแกะถุงเปิดกล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ดูกันด้วยมีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตหลังจากที่ได้ใช้แล้วจะเอามารีวิวให้ดูด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากทราบว่ามีอะไรยังไงบ้างติดตามชมได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ในน้องที่มาร่วมในเวิร์กช็อปเมื่อวันที่ 26 พฤษภานะคะ กับพิมแล้วก็เอามาให้ตอนก่อนที่จะเริ่มเวิร์กช็อปคือตอนที่เริ่ม registration กันพิมแบบตื่นเต้นดีใจมากเลยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าโอเคแค่เราเชิญน้องเขามานะคะ สละเวลามาร่วมเวิร์กช็อปกันก็ดีมากๆแล้วยังอุตส่าห์แบบว่ามีของขวัญมาให้พิมด้วยนะคะ ของขวัญในนั้นก็คือ ทาดา นะคะ เป็นแหวน รูปนกฮูกนะคะ ไม่ทราบว่าน้องทราบได้อย่างไรนะคะ ว่าพิมเป็นคนที่ชอบแบบจิวเวลรี่ที่แบบชิ้นใหญ่ๆนะคะ เนื่องจากว่าอย่างมือไม้เลยเนี่ยค่ะ พิมก็จะแบบมือค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนที่วงใหญ่มากเลย คือน้องเขาซื้อมาจากเกาหลีนะคะ ถ้า ดูตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเบอร์มันคือเบอร์อะไร อาจจะเป็นแหวนแบบเบอร์ไซส์ 18นะคะ คือเป็นเบอร์ที่ใหญ่มาก นะคะ พิมจะบอกว่าพิมชอบมากตอนนี้เวลาพิมไปไหนมาไหนพิมจะใส่เจ้าวงนี้เป็นประจำนะคะ แล้วสีสันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบชอบแล้วพิมชอบนกฮูกรู้ได้อย่างไร มันคือนกเค้าแมวนะคะ พิมเคยบอกเสมอว่าแมวเนี่ยมีในทุกตลาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมวธรรมดาคือแมวบ้าน แมวใหญ่ๆ แมวที่อยู่ในป่าค่ะ นกเค้าแมวนะคะเป็นแมวที่บินได้ แล้วก็มีแมวน้ำ <laughs> แมวที่อยู่ ในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งชิ้นที่พิมพ์รับรองว่าพิมจะต้องได้ใช้และได้ใส่ไปอีกนานๆมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้มานะคะ ประทับใจมากๆ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ได้ตอนวันเกิดของพิมพ์กับสำหรับจากพี่ที่ไปร่วมงาน ในวันนั้นเช่นกันนะคะ คือพี่ออนเองคือนอกจากที่พี่ออนจะช่วยอบเค้กนะคะ มาให้เพื่อนๆทุกคนและให้พิมได้ชิมด้วยนะคะ ซึ่งอร่อยมากขายดีหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็ยังซื้อเจ้า Blossom White นะคะ ที่เป็น Essence Mist คือเป็นเหมือนกับ พวกน้ำสเปรย์น้ำแร่นี่นะคะ ของ Aviance นะคะ ในวันนั้นมาให้พิมพ์ด้วย นี่เป็นขวดหน้าตาแบบนี้นะคะ ขนาด 50 ml ก็พิมพ์ลองสปิดเป็นนิดนึงแล้วนะคะ คือกลิ่นหอมดีแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มใช้อย่างจริงจังนะคะ เดี๋ยวพออะไรที่แบบมันเริ่มหมดเริ่มอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะคะ พิมก็จะเริ่มใช้อย่างจริงจังขอบคุณมากนะคะ อันถัดไปอันนี้เป็นชุด ดูแลริมฝีปากแล้วก็ผิวที่ กำลังย่ำแย่นะคะ เป็นของ Elizabeth Arden นะคะ อันนี้คือพี่ซินดี้จาก Coco Box นะคะ ไปทานข้าวกันแล้วพี่เขาเห็นว่าปากพิมเนี่ยระเบิดระเบ้อมากนะคะ เจ๊งมานานหลายเดือนไม่หายสักทีนะคะ อาจจะเกิดความรำคาญใจ ก็เลยส่งอันนี้มาให้พิมทางไปรษณีย์นะคะ อันในกล่องนี้จะมีทั้งหมด 2 ชิ้น จะเป็นลิปอันหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ ครีมอันหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าสองอันนี้เนี่ย อันนี้โดยเฉพาะอันนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวที่ เขาเรียกอะไรคะ ไม่ค่อยสบายตัวคืออาจจะมีการแตกระแหงแชปลอกอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นรอยไหม้เล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดจากการโดนลมหรือโดนอะไรแสงแดดมากๆแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถจะทาตรงบริเวณนั้นได้อย่างพิมพ์เนี่ยนอกเหนือจากเจ้าลิปตัวนี้นะคะ ที่ทา ขอให้อยากจะให้ดูว่ามันเหลือ <laughs> แค่นี้เองคือพิมพ์เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 31 เดือน 5 วันนี้วันที่ 11 เดือน 6 นะคะ พิมพ์ใช้เกือบหมดแล้วนะคะ คือเรียกว่าทาตลอดเวลาเพราะว่าพอทาปุ๊บมันก็แห้งแห้งแห้งทันทีเลยนะคะ อันนี้เนี่ยตอนนี้คือช่วยได้ดีมากคือถ้าสังเกตคือตอนนี้เนี่ยรอยตรงนี้หายไปค่อนข้างเยอะนะคะ พิมพ์เป็นมาประมาณ 5 เดือนแล้ว อันนี้ต้องขอบคุณพี่ซินดี้มากๆเลยนะคะ ประทับใจมากดีมากคือว่าเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ ชิ้นถัดไป อันนี้พี่ตุ๊กนะคะจาก tukstyle.com ส่งมาให้พิมพ์เป็น Happy Birthday Surprise ด้วยนะคะ แบบไม่ได้บอกกันล่วงหน้าเลยว่าจะส่งอะไรมาให้นะคะ ตาดาตอนแรกพิมพ์เขย่ากล่องก็เอ๊ะเครื่องสำอางอะไรทำไมมันแบบว่านิ่มๆนะคะ ไม่มีเสียงน้ำหนักเบานะคะ จริงๆแล้วเป็นกระเป๋าเป็น pouch แบบนี้นะคะของโค้ช อันนี้เป็นใบการันตีรับประกันเลยเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็น pouch ของโค้ชเป็นลายหัวใจน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีป้าย ทดาบอกราคาไว้ตรงนี้ว่าราคาที่ขายที่ร้านเนี่ยอยู่ที่ 88 เหรียญนะคะ 81 88 US ดอลลาร์ ให้ดูนิดหนึ่งพิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันมันรุ่นอะไรยังไงนะคะ ดูยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันลองดูแล้วกันว่าข้อมูลวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็คือพิมพ์ชอบที่ว่าพอเอามาถึงนะคะ พอได้รับมาพิมพ์รีบเปิด นะคะ เปิดก่อนเลยแล้วก็เอาโทรศัพท์โยนใส่ลงไป อยากจะรู้ว่ามันใส่โทรศัพท์ได้ไหมนะ แค่ว่ามันใส่โทรศัพท์ได้พิมพ์ก็ดีใจมากแล้วเพราะว่าพิมพ์เป็นคนที่ตอนนี้เนี่ยหันมานิยมที่จะถือกระเป๋าใบเล็กๆเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ายิ่งถือกระเป๋าใบใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยมันหนักแล้วมันกดตรงช่วงไหล่นี่ทำให้ช่วงไหล่และช่วงคอตรงนี้ของพิมเนี่ยปวดมากเลยนะคะหรืออาจจะเพราะอายุมากเนี่ยนะคะก็เลยได้ใบนี้มาชอบมากเลยก็คือมีช่องด้านหน้า มีช่องซิปด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านในก็เป็นเย็บเป็นผ้าสีน้ำเงินไม่ได้มีช่องไม่ได้มีอะไรแยกไปแล้วนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้ ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ BlackBerry Samsung พวกแบบ Galaxy อะไรนะเล็กๆเนี่ยนะคะ แล้วก็หรือจะเป็น iPhone เนี่ยคือสามารถใส่เข้าไปได้สบายๆ ขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะ ที่ส่งอันนี้มาให้พิมรับรองว่าจะใช้ไปอีกนานแน่นอนสำหรับของขวัญชิ้นสุดท้ายเป็น Surprise Gift เหมือนกันนะคะทางนี้คือทางอาวิยองนะคะ ให้พิมพ์มาหลังจากที่จัดเวิร์กช็อปเสร็จในวันที่ 26 ข้างในมีหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเส้นผมทั้งหมดนะคะ ตอนที่พิมพ์ได้รับจากทางเทรนเนอร์ของทางอาวิยองเนี่ยพิมก็เลยถามไปว่า เห็นว่าเป็นเพราะวันนี้เนี่ยพิมพ์ผมฟูมากใช่ไหมคะเพราะว่าพิมเป็นคนที่ทำผมอะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะคะประสบการณ์เกี่ยวกับผมและการทำเล็บอะไรพวกนี้น้อยถึงศูนย์เพราะ <laughs> เขาก็บอกเปล่าค่ะเปล่าบังเอิญว่าเตรียมนี้ให้อยู่แล้วพิมก็คิดว่าแหมสงสัยเห็นเราผมฟูเนาะอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันนะคะก็คือ2อันนี้จะอยู่ในลายเดียวกันนะคะอันนี้เป็น Youth Revital นะคะอันนี้จะเป็นเหมือนกับMineral Spray นะคะที่ฉีดลงบนหนังศีรษะ นะคะก็คือเรียกว่าเป็นหัวสเปรย์แบบนี้ นะคะฉีดบนหนังศีรษะเวลาพิมฉีดเนี่ยพิมฉีดตรงนี้ค่ะคือจะแบ่งผมนะคะแล้วก็ฉีดจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็ห่างมาประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กนะคะแล้วห่างนิ้วหนึ่งก็เนี่ยค่ะคือฉีดเป็นแนวนี้แล้วก็ตรงช่วงท้ายทอยประมาณ3พอฉีดเสร็จแล้วปุ๊บก็เอา ปลายนิ้วนะคะไม่เอาเล็บนวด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 ไปพอฉีดเสร็จพอเริ่มนวดเนี่ยมันจะแบบเย็นซาบซ่าขึ้นมาที่หนังศีรษะทันทีแล้วค่ะรู้สึกสบายทันทีแล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะเป็น Smooth Control นะคะเป็น Frizz Control แบบว่าทำให้ผมที่เป็นผมอย่างพิมพ์เนี้ยประเภทผมปลายฟูออกมาอย่างนี้นะคะมันดูเรียบนุ่มลื่นลงมาทันทีเลยนะคะความจริงวันนี้พิมก็ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์พวกอะไรเกี่ยวกับผมนะลองถอดนี้นะคะแล้วจะลองเทสให้ดูเลยแล้วกันผมสองข้าง อย่างนี้ นะคะข้างนี้พิมจะใช้นี่ปั๊มหนึ่งนะคะ หรือน้อยกว่า เห็นเลยไหมคะว่ามันแตกต่างคือผมเนี่ยมันจะดูแบบว่าเรียงเส้นแล้วก็ดูนุ่มลื่น นะคะทันทีเทียบกันแล้วก็ความพิเศษของอันนี้อย่างที่พิมชอบก็คือว่าเขาสามารถที่จะใส่ก่อนที่จะสระผมนะคะคือบีบแล้วก็ใส่ที่ตรงช่วงปลายผมตรงนี้ลงมาเนี่ยค่ะอย่างถ้าเป็นพิมใช้เองก็ใช้ประมาณ 3-4 ปั๊มนะคะเพื่อจะเป็นการหมักก่อนสระผมสักประมาณ 5-10 นาทีจากนั้นก็สระแล้วก็ล้างออกพอสระเสร็จนะคะก็คือพอผมเริ่มแห้งก็สามารถใส่นี่อีกครั้งหนึ่งได้อย่างตอนนี้ที่พิมใส่เนี่ยค่ะก็คือมันจะทำให้ผมนะคะดูมีสุขภาพดีเห็นไหมเวลาที่ผมมันทิ้งตัวลงอย่างเงี้ยผมมันไม่แบบชี้ๆขึ้นไปเพราะว่ามันดูแห้งแตกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะอันนี้พิมก็สองอันนี้คือพิมก็เริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ได้รับมานะคะคือตอนวันเกิดพิมอันนี้เป็นอีกอันนึงที่พิมยังไม่ได้เปิดนะคะอันนี้จะเป็น Leave On Treatment ซึ่งพิมเข้าใจว่ามัน อาจจะคล้ายนี้มากพิมก็เลยแบบไม่อยากจะเปิด2อันพร้อมกันนะคะอันนี้ขนาด120 ml อันนี้จะเป็นแบบหัวปั๊มๆเหมือนกันนะคะแต่เป็นลักษณะวางคว่ำอย่างนี้ก็เก๋ๆดีแบบนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังนิยมนะคะแพคเกจจิ้งแบบสไตล์เกาหลีแล้วก็ข้างในจะเป็นหัวปั๊มนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวไว้จะลองใช้ดูอันนี้อีกอันนึงเป็นมัดทรีทเมนต์นะคะคือเป็นประเภทหมักผม เต็มรูปแบบนะคะไม่ใช่แค่แบบเอาแบบอย่างนี้มาลงเฉยๆนี่อาจจะแบบรีบๆนะคะอันนี้คือต้องสระก่อนนะคะแล้วก็หมักด้วยตัวนี้แล้วค่อยล้างออกประมาณนั้นอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้ยังปิดกระปุกอยู่เลยนะคะเพราะว่าของอย่างอื่นยังเต็มไปหมดเลยนะคะก็เรียกว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบว่าอุตส่าห์นึก ถึงและจำได้นะคะ ว่าวันเกิดพิมพ์วันไหนอะไรยังไง แล้วก็อุตส่าห์ไปหาไปซื้อของมาให้พิมพ์นะคะ ประทับใจขอบคุณรับไว้ด้วยใจนะคะ ดีใจมากๆแล้วบอกเลยว่าจะใช้แน่นอนนะคะ <laughs> เพราะของบางอย่างจริงๆก็เริ่มใช้ไปแล้วนะคะเอาละค่ะก็หวังว่า วิดีโอนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะเผื่อใครที่กำลังจะหาของอะไรประเภทที่แบบเนี่ยดูแลปากดูแลผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วเดี๋ยวไว้ยังไงจะมารีวิวอีกทีค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะสำหรับใน Product กลุ่มต่างๆ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ